เริ่ม เร็วเร็วเร็วไวกว่านั้นเร็วเร็วเร็วกว่านี้ ดีขึ้นเร็วเร็วไม่หยุดอย่าผ่อนอย่าผ่อน สิบวิเลยอ่ะ ห้ามเกินเก้า ยังยัง เริ่ม เราวิ่งไปเท้าตรงเหวี่ยงแขนด้วยเร็วเร็วเร็ว ต่ออย่าผ่อนขึ้นไปกดขึ้นไปกดขึ้นไปไม่ผ่อนไม่ผ่อนไม่ผ่อน สิบอ่าเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้น เริ่ม อ่าเร็วขึ้นถูกต้องมาเลยสับเลย
โอ้เร็วขึ้นนะ
เร็ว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 ทีมเร็ว สับไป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  เนี่ยมาทีมเก้าวิเก้าจุดสองห้านะเร็วขึ้นไป เริ่ม อ่าถอยเร็วขึ้นนั่นแหละถูกต้องกดมาเลยกดมาเลย
เยี่ยมทอยเยี่ยมไป
เยี่ยม กดมากดมา กดมา โอเค เก้าเก้าวิแล้วเก้าวิแล้วเร็ว เริ่ม นั่นแหละถอยกดมา
โอ้เยี่ยมไป
ต้องเวียง
บี้ไป
เร็ว เยี่ยมนะเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิม อย่า
อยู่ในเส้นนะลูก
ฮึบ
เอา ไปเลยทอยอย่ารอ
ถอย วิ่งชะลอทำไม วิ่งยกเข่านะเน้นยกเข่า เยอะๆเอาไปไหนตลอด พร้อมเริ่ม อ่ายกเข่าอย่างเดียวถูกต้อง เปลี่ยนแขนได้ดีเน้นยกเข่าใช้ปลายเท้า ถูกต้องถูกต้องอย่ากระแทกขาแรง อ่าถูกต้องยกเน้นยกเน้นยกถูกต้องนี่วิ่งดีวิ่งดีเอาทอยทีมเอาทอยดีขึ้นเบียดแบ่งแขนนี้ทอย
เออ ดีขึ้นนะนี่
อ่าไปเรื่อยไปเรื่อย
อ่าทอยก็ดูทรงดี
นั่นแหละนั่นแหละไปสับไปเรื่อยสับไปเรื่อย สับไปเรื่อยไม่หยุดนะไปถึงข้างบนเลย ต่อเนื่องต่อเนื่องเวียงแขนได้ดี เวียงแขนได้ดี ยืดตัวยืดตัวยืดตัวพยายามยืดตัว เดินลง เน้นต่อเนื่องยกต่อเนื่อง
เออพยายามยกสูงหน่อยไว้ลูก
ถูกต้องเวียงแขนด้วย อ่าตรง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 อ่าต่อเนื่อง
ฝืนหน่อยฝืนหน่อย เยี่ยมเยี่ยม
ทอยต่อเนื่องทอยต่อเนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องวางขาเร็วขึ้นทอย ทีมจังหวะวางขาได้นะ
ครับ
ทอยยัง จังหวะยังไม่ค่อยได้
<laughs>
เหมือนเดิม เริ่ม อ่าเน้นยกต่อเนื่องนะทำเยอะได้เยอะนะทำน้อยก็ได้น้อยนะ
เออ สูงสูงหน่อยทอยสูงสูงหน่อย
อยากเก่งทำเอา ถูกต้องแล้วแหละทอยยกถูกต้องดีขึ้นดีขึ้นนะจังหวะดีขึ้น เริ่ม ไปเท้าไปเท้าไปเท้า คอยเอาให้มัน smooth หน่อยวิ่งให้มัน smooth หน่อย ต่อเนื่องตึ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 ง ระยะขามันเท่ากันสิ มันวิ่งสังเกตเขาวิ่งย่อขา
ครับ
กระโดดยาวๆ ยกขาขวาก่อน เริ่ม อ่ากระโดดไปยาวๆใช้ปลายเท้าอย่างเดียว เน้นยาวทอยอย่าย่อขาเยอะขาตึงหน่อยเวลากระโดด ใช้ปลายเท้ากระโดดอ่าเน้นไปยาวอ่ะยาวยาวยาว เออเน้นยาวถูกต้องเวลาเข้าทำแต้มต้องไปยาวๆเนี่ย เออเข้าทำต้องเข้ายาวให้ได้ออกแรงเทคตัว
โอ้
ถึง
<chuckles>
เปลี่ยนขานะ เริ่ม ทีมเป็นขาอ่าถูกต้องเน้นยาวมาทอยมาเลยไม่ต้องรอทีม ถูกต้องลอยยาวๆเลย
แทงเลยทอย
อย่าเบียดกันนะไปให้ยาว ยิงอัดเนินอัดเนินไป
อ่ะไปฝืนเลยลูก
อัดลอยไปลอยตัวไปยาวๆอย่าโดดสั้น พร้อมเปลี่ยนขาเหมือนเดิมเน้นคุณเน้นท่านี้มากขาเดียวเนี่ย พร้อม เริ่ม พอทีมเปลี่ยนข้าง ยาว อ่า ไปวิ่งตามสิ
ไม่ได้โทรหา
เริ่ม ยาวเน้นยาว แขนอย่าเหวี่ยงนี่กำหมัดได้ไหมอ่า เน้นไปได้ใช้อยู่แล้ว สร้างไปกล้ามเนื้อสร้างรอเลย ไปเร็วทอยเอาหมดเมื่อกี้เลยจะถึงแล้วยาวๆหน่อย
เอ้ยยาวหน่อยลูก พยายามฝืนหน่อยลูก
กดขึ้นไป อ่าให้พักหนึ่งนาทีมา ขวาหน้ายืนขวาหน้า ยืนขวาหน้า side kick นะ สองจังหวะ ยกละหนึ่งสองเลย พร้อม ยกขึ้นดีๆนะเอ็นตัวนะ พร้อมครับ จะเตะลงพื้นได้ไหมอย่างงอตัวเตะ ยกขึ้นมาดีๆ อย่าไปงอตัวเตะอย่าไปงอหลังเตะยืดตัวเตะ พร้อมครับ อ่ายืดตัวเตะยืดตัวเตะ
ยืดตัว
ครับ อย่าเตะลงพื้นยกขึ้นมาก่อนยกมาสูงๆก่อน
อ่า
ครับ อ่ายกมาสูงก่อน
เออ ยกสูงหน่อยทอยเท่า ทอยสูงกว่านี้หน่อย
พอยกขาขึ้นมาสูง อย่าขยับขาหลังยกขาหน้าขึ้นไปก่อน ยกขาเอ็นตัวไงยกขาเอ็นตัว ยกขาเอ็นตัวขึ้นมา พร้อมครับ ยกขาเอ็นตัวขึ้นมายกขาเอ็นตัวขึ้นมา
อ่า
ครับ
อ่าดีขึ้น
เออยกขึ้นมาสูงยกให้มันสูงกว่าเอวอ่ะ พร้อมครับ
สูงหน่อยทอยสูงหน่อย ทีมเน้นสูงสูงหน่อย
ตัวเอ็นตัวยกขา เอ็นตัวยกขาพร้อมกันเอ็นตัวยกขาเห็นไหม ถ้าหนูยกขาเอ็นยกไม่สูงเอ็นตัวด้วย พร้อมอ่าเอ็นตัวด้วยเห็นไหมครับเอ็นตัวยกขา
เออ
อ่าขาอย่างงอน เอ็นตัวยกขายืดขาขึ้น
เอ็นตัวด้วย
ฮึบ เออเอ็นตัวยกขา
อ่าถูกถูก
พร้อมเหมือนกัน ฮึบ อ่าบล็อกท้องเลยดีอย่าแขนไว้ก่อน
ถอยเอ็นนิดหนึ่งเอ็นตัวนิดหนึ่ง
พร้อมฮึบ อ่าเอ็นตัวยกขาพร้อมเอ็นตัวอีกฮึบ เออมองมาข้างหน้าพร้อมฮึบ อ่าจังหวะแรกถูกพร้อมฮึบ อ่าเอ็นตัวยกขาไปไกลๆหน่อย
ไปไกลๆลูกไปไกลๆ
พร้อม เออจังหวะแรกถูกจังหวะสองก็คว่ำเท้าดีๆอย่าเปิดตัว ฮึบ ฮึบ อืมขามาด้วยสิกระโดดมาด้วยสิ เตะอย่างนี้ได้เหรอ ได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้วมันเตะต่อไม่ได้พร้อมฮึบ จากกลางแขนบล็อกท้องฮึบ
หกท้อง
ฮึบ อย่างงอขาทอยฮึบ ไปเท้าโดดโดดลอยตัวทำเหมือนโดดธรรมดาเลยอะเหมือนโดดแทงเข่าธรรมดา แค่เรายกขาขึ้นแค่นั้นเองพร้อมฮึบ
อืม
ฮึบเอาขาไปอย่าเอาตัวไป เอาขาไปอย่าเอาตัวไป ฮึบไปเรื่อยๆสองทีวางสองทีวางทำจนถึงอ่ะไป จากกลางแขน มานเริ่มใหม่ เปลี่ยนข้างเปลี่ยนการ เมื่อกี้ยืนการ์ดไหนยืนยืนการ์ดซ้ายทอย ไปเริ่มเลยสองที เน้นยกขาขึ้นมาระดับเอวก่อน
ระดับเอว
ยกเอ็นตัวยกขา
เออ
เออเอ็นตัวยกขา เอ็นตัวยกขามาเลยเริ่มเอง อ่าเอ็นตัวยกขากระโดดเหมือนเดิม พออย่าดึงขาหลังยกขาก่อนแล้วกระโดด ยกขาขึ้นมาระดับเอวก่อนแล้วค่อยกระโดด เปิดเท้ามาตรงเปิดเท้าให้ดีเปิดเท้าให้ดี เปิดเท้าให้ดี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 
สูงหน่อยดิ
ยกขาสูง
ยกขาสูง
ยกขาสูงเปิดเท้าให้ดีเปิดเท้า
เออ
เปิดเท้าให้ดี อ่า ถูกไว้อ่าจังหวะแรกถูก เน้นขาล่างโดดด้วยโดดไกลๆด้วย อ่า อ่าพอถูกต้อง ไม่สไลด์ดิไม่สไลด์ยกก่อนยกขึ้นมา แล้วไปหนึ่งสองเดี๋ยว ยกขาดิ ยกขามา เท้าอยู่อย่างนี้ดิ ตั้งอย่างนี้ดิมาหนึ่งสอง โดดขึ้นมาโดดฮึบหนึ่งสองอ่าเอาใหม่พับฮึบมาหนึ่งสองฮึบหนึ่งฮึบสองอ่าค้างไว้ ไปเองขึ้น ฮึบหนึ่งสอง บล็อกท้องไป ยกยกยกขึ้นแล้วไป ยกขึ้นแล้วไป ยกไปยกไป ยกไป เมื่อยนะเมื่อยไหม เมื่อยไหม
เมื่อยแล้ว
เมื่อยอยู่แล้ว เนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าเป็น bodyweight
อ๋อครับ
มีแรงต้านมีน้ำหนักตัวเขา หมายถึง
วางวางขาตรงๆ นี่วางขาให้ นี่วางขาให้ ขาจะเปิด
นั่งรอยืดรอ
อยู่ที่ลูกวางขาน่ะ
จะขีบออกข้างดิ
เนี่ยที่
ขาโดดยก
เห็นไหมแค่นั้นแหละอยู่ที่หนูวางขาน่ะเวลาน่ะ อืม วางขาดีๆดูขาตัวเองก่อนขาตัวเองอะ
วางขาดี
อ๋อ
ไม่มองเลย